ก็สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Mask Rider โอจาร่าง Survive หรือว่า Cobra Survive นั่นเอง วิธีการรับนะครับ อย่างแรกเลยทุกคนจะต้องมี Soul Fragment นะครับ ซึ่งตัว Soul Fragment เนี่ยจะได้จากการ PVP นะครับนะ วิธีการ PVP ก็คือให้เราทำการกดคลิกตรงปุ่มบนทางด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นปุ่มแดงๆ ใกล้ๆกับปุ่มสีขาวๆอันนี้นะครับ ก็คือวาร์ปไปที่ยิมมาแหละ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ เราจะเจอกีกี้นะครับที่ยืนอยู่หน้าประตู ให้เราทำการกดคุยกับเขานะครับ เพื่อทำการเข้าไป PVP นั่นเอง และจะต้องสู้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ตัว Soul Fragment นะครับ ซึ่งโอกาส drop ก็คือ 20%นั่นเองนะ ถือว่าง่ายพอสมควรนะครับ อย่างต่อมาของที่เราต้องใช้ก็คือการ์ด Survive นั่นเอง ซึ่งวิธีการที่เราจะรับนะครับ ก็คือเราต้องขึ้นมาด้านบนเพื่อมาคุยกับตัว NPC ตัวนี้ที่ชื่อ Crafter นะครับ กดคุยไปเลย เมื่อเรากดคุยนะครับ ให้เรากดคลิกที่ปุ่มแรกนะครับนะ และให้เราเลื่อนหามันจะมีการ์ดอันนี้อยู่นะครับนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้การ์ดตัวนี้นะครับ เราจะต้องมีการ์ด Survive ของริวคิการ์ด Survive ของไนท์แล้วก็ตัว Soul Fragment นะครับ ซึ่งได้จากการ PVP นั่นเอง เมื่อทุกคนมีครบ 3 อย่างทุกคนก็สามารถมา craft เอาตัวการ์ด Survive อันนี้ได้นะครับนะ ก็วิธีการรับตัวการ์ด Survive ไฟกับลมนะครับ เราสามารถได้จากการลงดันนะครับ หรือ Trial นั่นเอง หรือถ้าเกิดเราไม่อยากลง Trial เราก็สามารถมาซื้อได้กับ NPC ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการกดคุยกับ NPC เลยนะ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัวการ์ด Survive ขายอยู่ในนี้นะครับนะ ซึ่งเราจะต้องใช้ตัว Fragment ทั้งหมด 3 Fragment นะครับ วิธีการรับ Fragment นะครับ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดตามนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะ วิธีการรับ Fragment นะครับ เราสามารถรับได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ quest การันตีนั่นเอง ซึ่งตัว NPC จะอยู่ด้านล่างนะครับนะ จะเป็นตัวเครื่องหมายตกใจสีแดงอะไรนะครับ เราสามารถกดคุยได้ ถ้าเกิดเราได้ของซ้ำเราก็จะได้ตัวเพชรนั่นแหละ เมื่อทุกคนมีของครบ 2 อย่างแล้วเนี่ย ให้ทุกคนตามผมมานะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเจออาซากุระยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเดินไปคุยได้เลย ก็วิธีการรับ Survive ก็มีเท่านี้แหละครับ วิธีการรับ Cobra Survive หรือโอจา Survive ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็สเกงด้วยสำนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโลกไฟนะครับ